กงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูได้มีการเข้าเยี่ยมคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเข้าร่วมหารือในเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่ห้องรับรองมหาเลลาศาลากลางจังหวัดปัตตานีนางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีให้การต้อนรับนายภาสิทธิ์จุทพุทธิกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูและคณะได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมคารวะและแนะนำตัวในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่พร้อมพูดคุยหารือในประเด็นด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศได้มีการเห็นชอบแต่งตั้งให้นายภาสิทธิ์จุทพุทธิค่ะให้ดำเนินดำรงตำแหน่งกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูสืบแทนจากนายมงคลสินสมบูรณ์ที่พ้นจากตำแหน่งกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูโดยในการนี้ทางกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูได้มีการขอเข้าเยี่ยมคารวะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเพื่อเป็นการแนะนำตัวในโอกาสเข้ารับตำแหน่งเพื่อพร้อมหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสถานกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูกับจังหวัดปัตตานีโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากการใช้ศักยภาพระดับท้องถิ่นการส่งเสริมทางด้านอาหารการดูแลแรงงานไทยในประเทศมาเลเซียการส่งเสริมการค้าชายแดนการท่องเที่ยวตลอดจนไปถึงการยกระดับการให้ความช่วยเหลือคนไทยจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ลักลอบเข้าไปทำงานในประเทศมาเลเซียโดยผิดกฎหมายอีกด้วยค่ะ